ครับสวัสดีครับวันนี้เราเจอกันเช้าวันศุกร์ที่ 21 เมษายน กับอากาศที่ร้อนมาก แล้วก็ตอนข้างหลังผมอยู่นี้จะเป็นต้นทุเรียนนะครับอายุประมาณสัก4 ปีละ ได้แค่นี้นะครับเป็นพันธุ์หมอนทอง ตอนนี้เดือดร้อนโดยเฉพาะการให้น้ำนะครับเพราะว่าต้องให้เช้าเย็นเลยเนื่องจากว่าอากาศร้อนและก็ความชื้นในอากาศก็มีน้อยทุกวันนี้ก็พยายามพยุงนะฮะไม่ให้ต้นทุเรียนนั้นโทรมมากหรือว่าต้องทนอากาศมาก เลยต้องให้ น้ำเยอะหน่อยนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะพยายามจะไม่ให้อัดปุ๋ยหรืออัดยาอะไรมากมายแค่ประคองให้เข้าหน้าฝนสักนิดนึงก่อนนะครับถึงจะเริ่มอัดปุ๋ยอัดยาอัดฮอร์โมนต่างๆเพื่อที่จะให้ แทงยอดแล้วก็แตกใบนะครับก็ประคับประคองกันไปเพราะว่าอากาศก็ สำคัญมากต่อการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับก็ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ ประสบปัญหาอยู่คล้ายๆกันอยู่ตอนนี้นะครับก็ ดูแลกันไปนะครับสวัสดีครับ